สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาดูช่องพาเพลิน Official นะครับผม วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับผมสองสหาย สาย
ใส
สายสนุกสนาน
อืม
เนาะ
จ้ะ
สายสนุกสนานสายมวล
ค่ะ ผู้ขากบาดหน่อย อ่า อีสานั่นค่ะ
เอาคือคิดโดนแท้ ซื้อไม่จิคือคิดโดนแท้
คือไม่บ่ทันลืมบ่ทันเรื่อง
บ้าน ลึงให้ไวๆในเด้อ <laughs> ซื้อนี่ ครับผมผมกับสายฟ้าศิลาสินครับพี่น้อง
ตัดสุดตัวพี่น้องอยู่ในช่วง อ่าที่ ผลิตชุด
ผลิตชุดเข้าร้านเนาะผลิตชุดใหม่เข้าร้านนะครับ
อืม ฮอดเทศกาลหน้าบุญหน้างานก็จังสิได้เอาออกไปสู่สายหูสายตา
คือสโลแกนของเราคือให้มันจบที่ร้านเรานะครับ
มาครบจบที่เรา
แม่นให้มันจบที่ร้านเราเลยเพราะว่าให้มีสุยางให้พี่น้องที่มาหาให้มันได้เลยจบอยู่ร้านเฮาบ่ต้องไปหาทางอื่นอีกนะครับ
ซื้อร้านหยังนี่
ร้านชุดเช่าศิลาสินนะครับเปลี่ยนจาก
ติ
อ่า ไอ้ซูเซาสองพี่น้องนะครับผม
ติ
แม่น
โอ้คือได้เปลี่ยนเนาะ
อ่า มันไปซ้ำกับร้านของคนอื่น
ตีว่าผลประโยชน์บ่ลงตัว
บ่ ผลประโยชน์บ่ลงตัวยังอยู่นำกันอยู่คือเก่าอยู่
ติ จักเหลียวแต่เก่า
เฮ็ด เฮ็ดสองคน
ติ
เฮ็ดสองคนเลยบ่มีปัญหา
อืม
อืม
อืม เอออิหยังนะจ้า
ตากล้องบ่มีสิทธิ์เว้าเด้อค่ะ
อ้าวเป็นหยังล่ะ
พิธีกรดำเนินรายการอยู่ค่ะ
พิธีกรเขามีอยู่สองคนแค่นี้
อืม โอ้ย
ช่างกล้องก็คือช่างกล้องอย่าเข้า
เออ
มามีส่วนร่วมสิ
เออ เคยเห็นไหมล่ะเขาถ่ายโอลิแฟนอ่ะ
แม่
อาจะถ่าย OnlyFans เหรอ
โอ
ใค้รจะมา
ยไป มาเบิ่งหัวปอดกูอยู่นี่
เอ้าบ่มีความมั่นใจในตัวเจ้าของเลยบ่ว่าการถ่าย OnlyFans แล้วสิมีคนเบิ่งหรือบ่มี
โอ้ขมันใจกูก็ไปท่ายละตัว
เอ้าฉันก็สิซื้อเบิ่งอยู่เดะ
โอ้มึงผู้เดียวกูก็ขาดทุนย่อยยับแล้วเนาะ
เออก็มีแต่กูนี่ล่ะคนอื่นเขาก็บ่ซื้อ
โอ้แสดงว่าอยากเห็นของหมดตูเด้นี่
บ่อีโตน
มันเคยเห็นแล้ว
โอ้ยจักว่าอยู่ไสดอก
น้องข่อยเนาะบ่เคยเห็นอย่างไรเห็นอยู่น้ำกันมาแต่น้อย
โอ้ของเธอของเธอเสีย
ของข่อยมันเห็นแล้ว
โอ๊ยบ่แม่นของเจ้าดอกยาย
กูก็ต้องใจเบิดเนาะสู่
อุ๊ย
เลิกเลิก
เออคิดเลิก
กูก็ใจวี่ใจว่อนเนาะ
ตายตี
เออ
รหัสอิหยังก่อนนี่
ฮะหนึ่งห้าสองห้าสามเก้าอุ้ยเขาเลยสิหูจัก
เออเว้าใส่หันละให้คนฟังนำ
ก็เป็นหยังดอกเขาบ่หูดอกโทรศัพท์เครื่องใด
สตี
อืม
เดี๋ยวตัดข้อให้มันไปประกอบตัวหนึ่งก่อน
หวยอย่าตัดคอเด้อกูคัน
ตัดข้อผ่า ไปไปตัดข้อคน
จักเดี๋ยว
ตัดข้อมีบาทนี่
ตำรวจวืนวืนมานี่ เสียงเขากล้องบ่ล่ะ จะไปเอาไม้ติ
เข่าอยู่เข่าเข่า
เข้าเข้าเข้า
สำหรับผู้ใดนะครับผมที่มีงานมีการนะครับผมช่วงช่วงหนางานนะครับพี่น้องอยากได้สูตรล่ำหรือว่าสูตรแดนเซอร์กับเขามาเบิ่งได้นะครับผมที่ถนนเสน่หานะครับผมตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมมาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ถนนเสน่หาทางเขางานกาชาดนะครับผม
ที่ ถนนเสน่หาคือโอ้ยาว
ถนนถนนแบบหลงไหลจริงๆไหมใหญ่ นะครับ นี่ราคาให้พี่น้องแบบเป็นกันเองนะครับผม เป็นกันเองนะครับผมในราคาที่ย่อมเยานะครับผม
ติ เออ
ให้พี่น้องแบบเลือกไปได้เลยในราคาเหมาเราก็มีให้นะครับ
โอ้
คือตามใจทุกท่านนะครับ
อืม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 
ตามใจทุกท่าน ชุดใหม่นี่ก็ตัดประมาณสามสิบชุดนะครับผมให้พี่น้องมาเลือกเอาช่วงเทศกาลนะครับผมสามสิบชุดแค่สีนี้นะ สีอื่นอีกสี่ห้าทีมก็คือสีละสามสิบเหมือนกัน
บ่มีหยังดอกเว้าก่อนโลด
<laughs> เกิดแล้วบ่
โอ้อันอันบ่แล้วดอกให้กูเว้าซะ
เจ้าสิ เจ้าสิว่าหยังเอาว่าโลด
สามสิบสูตรเนี่ยคือเซตนี้
เออ
เซตอื่นนี่จักสูตร
เส้นละสามสิบคือกัน คือหยัง
มองนี่ตัดออกเด้อ
คือหยังเอาว่ามาเบิ่งอาทิตย์อา
ชุดนี้เซตนี้สามสิบสูตร
อาอาทิตย์ เออ
เซตอื่นตัดจักสูตรห้าสูตร
โอ้หาสูตร
<laughs> เอา
เข้าใจบ่
บ่
เออตัดจักเสร็จจันดอก
เซตละจักสูตรนอกนั่นน่ะสูตรเซตนี่สามสิบนอกนั้นจัดจักเซตละจักสูตรเซตละห้าสูตรอ้าวคือบ่สามสิบเงินเหมือ
เออ
โอ้ต้องเรียนจังซี่
เอาไม่
ไม่
เอาไหม
ดู
เป็นไร
เอาไหม
บ้าดอกปานโลด
เออผ่านแล้วพี่พี่พี่น้องเข้าใจแล้วว่าเอออ๋อโอโอเค
<laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เองเขาเข้าใจแล้วล่ะ
จังซี่แหม่
โอเค
โอเคเพิ่นเข้าใจแล้วอันนั้นอันนั้นทั้งหน้าอันนั้นข้างหลังตามแล้วเนาะ
แม่นนะล้างบ่ทันตัดดิ
ไอ้ หึ
ล้างบ่ทันตัด
ตัดแต่ข้างหน้าก่อน
เอ้าถ้าตัดตัวแรกก่อนบ่นี่
แม่น
ว้าย
ตัดเลยก็ได้ตัดเลย
แย่แล้วฮีสันฉันก็เข้าใจว่าสิเอาแต่ทั้งหน้าพี่
เอาสิบตัวก่อนก็ได้ใส่นี่ไง
อ๋อ
งั้นเอานี้ก่อนเนาะค่อยไปเอานั้นเนาะ
จ้ะพี่
อืม
ขอบคุณสำหรับยอดวิวยอดติดตามนะครับผมทางช่อง YouTube พาเพลิน Official นะครับผมที่พี่น้องให้การตอบรับนะครับผมเริ่มเริ่มมีการตอบรับขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนนี้ผู้ติดตาม สองหมื่นสองพัน คนนะครับผมช่วยกันแชร์นะครับผมและก็สนับสนุนพวกเฮาอย่างสี่ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ให้ได้มีรายได้น้ำเพิ่นแน่เนาะ
อืมอย่าให้มีแต่ละจ่ายไรว่าซั่นเถาะเออ
แม่นให้มันสมตั้งใจเฮ็ดแนงสินะครับ
อืม อืม
คันพี่น้องบ่อุ้มชู้กับผู้ใดสิอุ้มชู้กันเนาะพี่น้องเนาะ
มันนี่เงิน YouTube เขาและได้มือนี่
เข้าแล้วบ่
ได้สอง
สอง
โอ้รักสอง
สองหมื่น
เออ สองร้อย
สองแสน พี่เองงั้นก็ปรึกษากันก่อนปรึกษากันก่อนเด้อค่ะ
อันอันจังสี่ซะอันเฮาเซาเฮ็ดเถาะมันได้น้อย
<laughs>
ตีสองร้อยติ
อืม อืม
โอ้ย
ไปต่อไปต่อบวัติ
ว่าพ่อสนังปิดกล้องปิดกล้อง
กูได้ยินคำนี่กูเป็นอันอามชุติมาขึ้นทันทีเลย
เป็นหยังอ่ามชุติมา
อืม
สิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่
โอ้ย กูได้ยินคำนี้กูคิดว่าเพลงดาวตลกเสียงอีสานทันทีเลย
เพลงหยัง
เพลงหยัง
แฮงเรียนแฮงถูก
<laughs>
เพลงหยัง
อุกอั่งใจหลายบ่
อืมคลิปใดคลิปใดค่าตัวซ้ำเก่า
โอ้ส่ำเก่า
มีจีรีบัดนี้ อ้าว
อ่าเขาก็เฮ็ดงานเนาะเขาก็ทำงานไปด้วยคิดอะไรออกก็พูดคิดไม่ออกก็ไม่พูด
พี่น้องอัน มืดมืดมองตัดผ้าก็ได้
โอ้ยไฟบ่ถึง คือเจ้าของร้านเขาอัตคัดขัดสน
ผัวเพิ่นเอา
ผัว
เกือบเบรกกูแตกนะเนี่ย
ข้อยไปเบิ่งแอร์
เตี้ย
มื้อนั้นข้อยไปเบิ่งแอร์บัดนี้
เออ อืมอืมบอกสู้ฟังเนี่ย
ข้อยเตรียมเงินไปเจ็ดหมื่นว่ามื้อนั้น
เออ
ข้อยไปพ้อราคาแอร์สามหมื่นกว่าข้อยถอยหลังเลย
เอาถอยมานี่มาติดต่อให้เขามาติดให้นี่บ่
ถอยมาแบบอยู่ซื่อๆเลยบ่ซื้อต่อเลย
เอาไปหยังคือบ่ซื้อ
มันแพง เตรียมเงินไปเจ็ดหมื่นสิซื้อสองโตข้อยให้เขาไปหกหมื่นแล้วข้อยเหลือหมื่นเดียวข้อยมันบ่คุ้มข้อยเลยบ่ซื้อเลย
โอ้ เออ เออเออ โอ้
ทนร้อนจั่งซี้แล้วก็ซื้อพัดลมมาแทนบัดนี้
แต่พัดลมเท่าใดบัด
พัดลมตัวละสามร้อยกว่าบาท
โอ้ย
ได้สองโตคือกัน
ได้สองโต
แต่ความเย็นอาจสิบ่เท่า
แต่ความเย็นอาจสิบ่เท่าแต่ก็อดสมอดสาเอาอดทนเอาจั่งซี้นะเอื้อย
อืม เออเออจักหน่อยก็ฮอดท่านว่าดอกฮอดยามหนาวดอกเอ้ยว่า
อืม อ่า
ฮอดยามหนาวก็บ่ได้ซื้อดอกแอร์นั่น
โอ้ แต่อยู่นี่มันบ่หนาว
เจ้
อยู่ข้างล่างนี่ร้อนอบอ้าวแรงเดะนี่
เจ้
บ่เป็นหยังดอกร้านเรากำลังเติบโต
อืมมันกินข้าวติ
แล้วอัน ฮะ
ร้านกินข้าวติ
บ่กำลัง <laughs> มันบ่แม่นเติบโตแบบกินข้าวเติบโตแบบว่า
อืม
มันเรากำลังขยายร้านกำลังซื้อของลงของให้มันเยอะ
อันกล้องเป็นจั่งใดกล้องหน้าแหล่บ่เย็น
ก็ที่หนึ่งล่ะเนาะ
แน่
หน้าแหล่ปานปิเต่า
อิหยังปิเตา
แต่เต่า
ติเคยเห็นติ
บ่เคยเห็นข้อยคิดว่า
แต่เคยเห็นแต่แตดคนเนี่ย
แต่คนก็บ่เคยเห็น
อ้วนครับผับ
อุ๊ย
อันเจ้าเคยเห็นบ่บักบักหอยในทะเลน้ำจืด
อิหยังบอกว่าทะเลน้ำจืด
หอยกาบนั่นนี่บ่เคยเห็นบ่
บ่ละเนาะเอียบ่กินจักเทื่อเอ้ยขี้เดียด
เจ้าไปเปิดเบิ่งเลยคันอยากรู้นะ เอาข้อยคือเว้าคือข้อยรู้แท้
เนี่ยเคยไปเบิ่งติ
บ่ เว้า เว้าเล่นซื่อซื่อไผสิเคยเจ้าก็เว้าไป
อันนี้อิหยังนี่
อันนี้แขน
แขนไผ
แขนเสื้อ
โอ้
แขน
เอ้ยมาไล่
พี่น้องเอ้ยพากันได้หยังกินข้าวน้อ ทางนี้ก็บ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานแบบบ่ได้กินข้าวกินน้ำเพราะว่ากินแต่ก๋วยเตี๋ยว ข้อยย้านเจ้าบ่เล่นให้ข้อยข้อยก็เลยเล่นเองไปเลย
มื้อนี้แหม
เพราะมื้อนี้บ่แม่นมื้ออื่น
มันก็แม่นอยู่ จะไปไปกินหยังมาท้องเสียเบิดมื้อเลย
ท้องเสียอ๋อแบบ
ท้องเสียเบิดมื้อ
โอ้แบบขี้แตกจั่งซี้นี่บ่
โอ้ย เออ
เจ้าต้องมา
พอความจริงกูขี้แตกอีหลี
เจ้าก็บอกว่ามันเสียไปเลยจั่งซี้แหม
บ่
เริ่มมาเข้ากันปานเด้อพี่น้องอ้อบ่ถึงบ้ามื้อนี่
มื้อนี้มันเป็นโอ้สงสัยเอื้อยเลาบ่ถูกเลขข้อยรู้แล้วมันเลยเป็นไปจั่งซี้ เลขบ่ถูกเลยเป็นไปทั่วทีปว่ะ
เด้ เด้อีตากล่องได้ผ้าเสือ
เออพากันซื้อเขาคักๆเออ
บ่ได้ซื้อเขาซื้อเลข
<laughs> ซื้อเลขคักๆโตข้อยบอกข้อยบ่พากันซื้อ
อ้าวบัดยามผู้ฉันซื้อคือบ่บอก
อ้าวข้อยก็บอกปานนั้นตั่ว บอกว่าอั่นเก้ากับหกตัวเดียวกัน
กูว่ามันเสียงแมวว่างั้น
ก็บ่เชื่อฮะ
อันเสียงอ้าวนึกว่าแม่นเสียงแมวว่าหั้น
ก็ว่า
แยกขาไปไปฟังคุณก่อนเทื่ออันยามอันนี้แล้ว ยามตัดมันจังบ่เครื่อง
เออ
โอ้ย
เอโคเอโคโอ้ย
โอ้ยโทษกูตด ยับออกก่อนละ
บ่เป็นหยังดอก ข้อยตันดัง
เสียงตดว่าแม่น อั่น คนท้องเสียเว้ย
บ่แม่น
ก็กูท้องเสีย
เสียงตดก็ว่าแม่นบั้งไฟหรูเถียด
ยังรู้เถียด
บั้งไฟอั่นหรูออกจากข้าง
โอ้อันนี้บ่เป็นมุกแม่นบ่ จักแล้ว ก็ว่าเป็นมุกเนาะ
โอ้ยเริ่มเล่นบ่เข้ากันเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ลองมีเจ้าภาพจ้างเบิ่งติสิบ่เข้ากันอยู่ติอันนี้บ่มีเจ้าภาพคือตัว
อันนี้บ่มีเจ้าภาพติ
อืม
จ้างอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นงานรับเชิญนะครับผมงานร้องเพลงงานเดินแบบเพิ่นก็เอาเดะนี่
โอ้ยไผสิไปเดินให้หัวปอดมึงอยู่หั่นเนาะ
มันก็เห็นไปอยู่นั่นเด้มื้อวานมื้อก่อนนี่
เห็นไปอยู่นั่นดิ
โอ้ยไปกับไปยังเขาตั๋วมาเฮ็ดพวกมันโทรไปบอกเฮาเด้พี่น้องให้ข่อยเว้าซะให้ข่อยเว้าซะ
เอาบอกให้มันหลอนๆเลยเอื้อย
โทรไปบอกเฮาเอื้อยร้องเพลงซอยข่อยเนี่ยเด้อวันที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออเออร้องข่อยร้องแล้วนางบ่ยากดอกอันค่าโตเจ้าเอาน้ำข่อยหลายปานใดว่าซั่นฟ้า
เออ
ค่าโตเอื้อยบ่ยากดอกนางว่าแต่ให้สู้วิตตีนวิตมือฉันก็ว่าเนาะ
เออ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 ว่าดีเนาะ
<laughs>
เอาว่าไปอีกเอ้ยว่าไปอีก
เออว่าไปเบิ่งมันสิดีไปกว่านี้บ่ว่าเบิ่งดู
กูก็เลย ฉันก็เลยนั่นแหมค่ะพี่น้อง
เอออะ
ฉันก็เลยรับปากแม่หวดมามาแต่งตัวเด้อตีซี่ว่าซั่น
อืม
งานหยังนอกคือสิเล่นเว้นแท้นอวะ แต่งแล้วแล้วเฮ็ดป้าลาพู้นแล้ว เอ้าคือทรงงามแท้นอคือ เฮ็ดคือผมแม่นกแท้นอวะ
เออ
จังได้ไปฮอดงานแล้วแล้วเอาข่อยไปเซ็นซื้อรวยๆผู้เข้าประกวดธิดาหยังก่อนะ
จำ
ธิดา
ธิดาจำแลง
แลง
จำแลง
พะนะ แม่นหยังน้อบาดนี่กูว่า
จำแลงนี่ตอนแรกข้อยก็คิดว่าจำศีลจำวัดเป็นซั่นบ่เฮ็ดวัดแลงวัดหยังสิบ่จำแลง
ให้กูว่าหยังบาง มันบ่แม่นเนี่ยพี่น้องเขาตัวข่อยไปประกวด
เออ
ไปแล้วข่อยย่างคือ มาฮัดย่างนี่
พอได้ยินข่าวว่าอั่นค่าสมัครสี่ร้อยเป็นจั่งใดเอื้อย
ว้าย เขาจูงแขนเขาอ่อนบอกเนาะ อ่านางงามลงทะเบียนหรือยังเหรอท่าน
เอ้ย
อุ้ยกูเป็นนางงามติบานนี่ปะ
เออ
ย่างแท้แท้แท้ไปหาเขาแล้ว
เขาเขา
กำลังสิเส้นบานนี่
เขาคือว่าให้กูมาร้องเพลงติ
อ่าชื่ออะไรคะกับว่าบาสน้อยก็เลยว่า
เอ้ย
อัน หมายเลขสิบเก้าเข้ามาเนาะ
เออ
ค่าสมัครสี่ร้อยบาทค่ะสั่น
<laughs> เป็นจั่งใดบัดนี้
ตัวคุยมาอย่างเนาะบาทเนี่ย เอ่อขอ ปรึกษาพี่เลี้ยงก่อนนะคะสันดอก
เออปรึกษาพี่เลี้ยงก่อนนะคะ
เอามาแก่เลยสิ
ฮะ
แก่เลยบ่
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เออ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงสันดอก
เออพี่เลี้ยง
เออ
สันดอกบาก็เลยยังมาถามเขาสู ค่าสมัครสี่ร้อย บอกอีเมียไปจ่ายแม่คาเจกูย่างสันดอก
<laughs> สิครับสิให้กูย่าง
โอ้ยบ่เคยนี่ไปงานแล้วลุกขึ้นเลย อ่าค่าสมัครสี่ร้อยเนาะ
อืม
โอ้ก็บอกซะเมื่อย
เออ
ค่าสมัครสี่ร้อย ได้เงิน รางวัลสมน้ำหน้าคุณนั่น
สมนา
สมนา
เออ
คุณ
คุณ
สมนาคุณนั่น
อืม
ห้าร้อย หักค่าสมัครออกสี่ร้อยเหลือร้อยหนึ่งเป็นบ่
อืม
แม่น
ซื้อสเปรย์ไม่เห็ดผมเก้าสิบแปดบาท
เออ
เหลือเงินอยู่
เหลือเงินอยู่สิบเอ็ดบาทแม่นบ่
สิบสองบาท
สิบสองบ่ แปดสิบเก้าเก้าสิบ
แต่เก้าสิบอืม สิบสองบาท
สิบเอ็ด สิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบาท แล้วเงินสิบเอ็ดบาท
แปดสิบเท่าไหร่
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าบาท
เออแปดสิบเก้าบาทอืม
เหลือสิบเอ็ดบาท
หลายเสียหรอดิ
หลายเดือนเลยเด้
<laughs> เออ
สิบเอ็ดบาท
เหลือเงินอยู่สิบเอ็ดบาทพี่น้องแจ็คสีห้องหรือสีไห้
เออ ในห้องในไห้บ่บัดนี้
โอ้ยเทิงไห้เทิงห้อง
ก็ได้ล่ำอยู่ได้ล่ะ
ได้อยู่ดอกได้ล่ำอยู่
เออ
บ่ลืมดอกบุญคุณเธอนี่นั่น
เออ
ตายไปก็
เอาอีกอยู่บ่
อืม
เอาอีกบ่สิให้บุญคุณอีกจักรอบอยู่
มี บุญคุณ นี่ปะ
บุญคุณอีหยัง
อยาก
บุญ บุญคุณพ่อแม่นี่
บ่เอาเด้อบ่เอาเด้องานแน่นี่บ่เอาอีกเด้อ
บ่เอาอีกแล้วบ่ แปลว่าสิพาไปอีกอยู่แหม
มื้ออื่นนี่
ไปใส่
งานเนี่ย
ธิดาช้างสุรินทร์แหมยาย บ่
ฉันบ่ค่อยได้อ้วนพ่อเดี๋ยวไปสร้าง
บ่เอาติ เอาพะงานไอ้รางวัลพยายามช้างสุรินทร์สิแหม
บ่บ่ฉันฉันเป็นคน
พยายามให้เหมือนช้างนะแมว
ฉันเป็นคนที่บ่บ่ค่อยสันทัดในการประกวด
เออ เฮาก็บ่แม่นสายนี้เนาะ
นั่นก็บ่แม่นตายนี่
แม่นแต่ยอมรับเด้ยอมรับคือเขาจะมีแต่คนงามๆ
เออ
เหมือนเหมือน
อืม
เหมือน ยังไงวะบอกไม่ถูกเขาเจ้าสวยจริงๆอันนี้ต้องยอมรับ
อั่น คือว่าสิให้กูมาร้องเพลงว่าติ มาฮอดได้พากูไปประกวดเฉยว่ะ
เออว่ามันโทรหาเฮาว่าสิให้ไปร้องเพลง
อืม
มันเฮ็ดเสียนกูบ่วะกูบ่ไปงานนำวะ
เลยบ่ได้ร้องโอ้ได้ร้องอยู่ลมพัดเย็นอยู่อัน
ท่อนเดียวนะ
เมียร้องผัวเต้นเด้
ลองกับ เศร้าแน่
<laughs> ให้เต้น เอากับนางงามพยายามสวยขางเพื่อนนั่นดิ
โอ้
เออ
นี่บอกมีอันนั้นผัวเพิ่น
เออ
เศร้าแน่
อันกรรมการว่าแต่ก็ว่าน้ำกรรมการ
กรรมการละมาก
เออกรรมการมาก
แต่เสียใจอยู่นางงามบ่ได้มากกรรมการ
นางงามบ่ได้มากกรรมการ เออเออเออ
เออยายบาท
บ่แม่นพิธีกร
เจ้าคือบอกมาตัดฟังนี่วะ
ทำไม
เอาอันนี้ไว้ตัดอันนี้ไง ตัดข้างหลังไง
มันก็จะได้ไปพร้อมกันด้วยไงทั้งหมดเลยเพราะว่าผ้ามันจะได้ไม่ติงคิงไง
แม่นมันสิเฮ็ดยากไปอีก ไปเลย
ก็ให้มันเป็นเป็นเป็น
เอาจังสิเอาจังสิจะมาเอาบอกฟ้าตัดอยู่หันบอจะมาตัดอยู่ฝั่งนี่ก็สิตัดอันนี้เอง
อืม
เอ้าทำไมเพิ่งเสนอตัวเข้ามา
เออแทนที่จะช่วยเหลือกันตั้งนานแล้ว
ได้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 ไม่เป็นคน
ขอฟังสดๆแน่เอื้อยสดอันก่อนวาสนาที่ล่ำนั่นแหม่เล่นให้มันสมบทบาทเอาแบบ ถึงพริกถึง
เอาจังสี่เด้อเจ้าเป็นบักคุณจันทร์
เอาขอสิเว้าถือบ่บาดนี้
แน่บัดขอกูคือขอเป็น
ขอเป็นอยู่แต่ว่าบ่
อ่ะกู อ่ะกูขอความดูใจเหลือขึ้นคือเป็นจังสั่นเนาะบาทนี่เนาะ
โอ้ยก็บ่ได้ซ้อม
ตีซ้อมปันมวยพุ่นตี
เออ มันต้องซ้อมตัวเนาะเอาบ่เป็นหยังเอาเล่นกันเล่นเอา เล่นไปทั่วทีปทั่วแดนก็กะสิเล่นดอกเอา
ทั่วแผ่นดินอยู่บ่
เออ <laughs> มาถึงก็ทั่วแผ่นดินแต่ทั่วทีปก็เพราะอะไรล่ะ
แผ่นหลังมันไปใส่เหรอ
ดู
เออข้างหลังอยู่ใส่หามาดูเอาหายไปแล้วดิ
ดูนั่นแหละ
อยู่ข้างหลังนั่นแหละนั่น อันม้วนๆอย่างนั้นคือหยังเนี่ย
โอ้ยยังดอกบ่ได้ซื้อเพื่อนดี
นั่นเด้อันจับอยู่นะเมื่อกี้นี่จับเมื่อกี้นี่
นี่เหรอ ทำใหม่เหรอ
ทำใหม่ใช่ใช่ไหม
มันใช่เหรอ
ทำไมมันใหญ่จังวะ
ใช่เหรอ
บอทำมันจะมันจะเขียนเหมือนกันเลยนี่มันจะเป็น ดินสอขีดแบบนี้เหมือนกันนี่เป็นขอบแบบนี้เหมือนกัน
ไปไว้ไหนเนาะขอดู
สมมุติอยากร้องเพลงให้พี่น้องฟังก็บ่ได้ฟังเพลงดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นี่เด้ เออเออ
เปิดเพลงใดก็ติดลิขสิทธิ์
คันล่ำขึ้นกับสิบ่ติดติ
บ่บ่มีแคน บ่เป็นหยังดอก
จะจับฝั่งนี้เหรอ เธอไปจับฝั่งนู้นไป ฉันไปนั่งนี่เหรอ
อุ้ยไม่มันใกล้กล้องโพด
อ๋อทำไม กล้องนะไม่ใช่เสือจะไปกลัวทำไม
ไม่ใช่มันจะพอชั่วโมงแล้วเหรอ
ให้เอื้อย ลำแล้วก็ตีโบทเอาเองเด้อเอื้อยมันจั่งสิแบบถึงพริกถึง
เกลือ
ข่า
เกลือเกลือ
ขิงขิง
ตีโอ้ โอ้บ่ไก่บ่แม่นแต่บ่ซื้อเลขเด้บ่ไก่มื้อนี้มุกกับบ่ไก่กัน
มุกกับมุกกับบ่ไก่กันเลยจะอีหยังกับบ่รู้อะติเดี๋ยวมาลงมาโกยอยู่
เออ ให้พระเอกแม่เอกเพิ่นเป็นบุญจันทร์ก็ได้พระเอกแม่เพิ่นจื้อได้
อุ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บัดที่ขอเฮาคือขอได้บัดเฮาขอคืนบ่ได้จักคนเลยติ
ข้อยจึงฮอดคองบ่ได้ว่าเพิ่นว่าจั่งใดเอาเอื้อยเจ้าลำเลย อั่นผมสิเป็นคนฟังแล้วก็สิเป็นคนให้กำลังใจ
อันนี้คือยังไม่ได้ตัดสักตัวเลยใช่ไหม
เปลี่ยนจาก
อีหยังคือบ่เข่าเลยเข็มหมุดยี่ห้อหยังนี่
เปลี่ยนจากกำลังใจเป็นแนวอื่นบ่ได้ติ
เป็นอิหยัง
เป็นอ่าอืมอหย่างน้าพี่น้องอหย่างน้อ
ค่าตัวเตี่ย
โอ้ยเอาไปแล้วอย่าบอกรู้ไร
เป็น เป็นกำลังทรัพย์บ่
โอ้เอาไป
อืมวาสนาได้ยินแจ้งแสลงใจได้มาหาซองคืออันเมื่อวานอยู่บ่
คือคือ
บ่บ่คือเด้
เอาคือสิบ่คือ
ตาเลียวมองหลอดผ้าม่านใจสถานสันสาย
ตบแขนนะพี่น้อง
ตบมือ
ตบมือ
เออตบมือตบมือ
ตบมือ
ตบหยังแขนยุ่งกัดติ
ดีตัวบอกว่าตบขาตบตีนเนี่ย
เบิ่งแล้วคือจังอายชายพี่บุญจันทร์มีเรื่องอย่างสำคัญ จังเลาะหามาพอ เสียงหยังสู
เขาเจ้าออกเหล็ก
โตฉันพอมองหูความเอ็นดูแก้มสังเวชย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นหูสิบ่ดีคันเป็นลักษณะนี้
ออกเหล็กเวที
ลักษณะนี้
ลักษณะนี้
คันเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพี่สิสงสัย
นางเอกก็ปีนคำดีดีเนาะ
ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงจี้การพวกคุณมาหนีประสงค์มีอันใดแน่สร้างบ่ย่านโลกแพ้เดี๋ยวเบิ่งแน่เจ้าของเป็นลอยลาซุ่มผีบาให้ด่วนนี้เอ
เอายิ้ม
บ่ได้เอาหัวเขาคอกบ่นางเอก
ว่านางเอกแล้วมีงานต่อ
หมู่เวนเอ้ย
นางเอกแล้วฝ่าวล่ำแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งไว้แล้วสิไปงานต่อนั่นนะ
อืม
พวกขอท่านบาใบหน้าต่ำอันตรพานสร้างมาคันว่อนขอก่อกวนให้ไหว้วุ่นเฮ็ดให้ศูนย์ย่ำนี่ในลาตีเดึกเดินเฮ็ดให้ตื่นให้ท่วงมาตัดพ่อต่อถามนี่แม่สูเป็นไผกันนะน้องกอจอแกใจหนาล้านกูนี่ฮะเป็นขอท่านตี
อันคือจังสีดอกสนาวาด
วาสนา
วาสนา
เออ อันคือจังสีดอกสนาวาด อันพี่บรรจุน
เออ วาสนา
เออคือจังสีดอกวาสนา อันพี่บรรจุนนี่
บุญจันทร์บุญ
บุญจาน
เออบุญจันทร์พาลูกมาตามหาวาสนาสันเดวาสนา
จันทร์ เขาเล่นตลกที่นอนนี่
พาลูกมาจะใส่กูวาสนากูมาโตคนเดียวกูบ่เคยมีลูกมีผัวอย่าไปเสือมันเด้อค่ะเฮียค่ะ
อุ๊ยอันนี้มันมีอะไรใช่ไหม
เอาวากสลา
ค่ะเฮีย
ผู้ใดมาแซวอยู่หน้าร้านเฮานี่ฮะ
แขกค่ะ
อาแขกก็มาคำแท้
อันเพิ่นบ่หูจักมือเปิดมือปิดร้านเฮากะเฮียบาดกำลังบอกเพิ่นอยู่
เออ ไล่มั่งหนีเลยนะวากสลานะ ดึกดึงเที่ยงครึ่งแล้วนะ
จ้าจ้าบ่ยากดอกเฮียค่ะเอาจังสี่ค่ะเฮีย
ยากจ้ะ
เอาจังไร
ให้เฮียนี่กินไข่ลวกไว้ทาวาดวาดเข้าไปแล้วเฮียสิได้มีกำลังจังใดล่ะคะ
กินไข่ลวก
จ้า
กินไรปังไรอะไข่ลวกอะ
จักเอ่อจักสิบแผงไปเลยค่ะเฮีย
อ้าปากตีโท ท้องว่าจะบ่เป็นแรงอึ้งเหรอวาสนา
บ่เป็นดอกค่ะเฮีย
ตกออกสิบ่เป็นไก่น้อยแรงกุ๊กกุ๊ก
เออโตออกจะบ่เป็นไก่น้อยเล่นกุ้งกุ้งเตี้ย
บ่ดอกค่ะ
อ่าโอเคโอเคขันกับไล่มั่งหนีละวาสนานะ
ลูกค้าแขกค่ะเฮีย จ้าจ้า
เออ ถ้าอ้วออกมาอีกเห็นมั่งอยู่เลียงอ้วเอาปืนยิงมั่งตายละวาสนานะ
นี่เฮีย ยิงบ่ได้ค่ะ
เป็นหยังคือสิยิงบ่ไล่
ถ้าจะเกิดไปยิงเขาแล้วตำรวจลงข่าวหนังสือพิมพ์เป็นข่าวไผสิเขาล้านเข้าจังไดล่ะเฮีย
เอาแต่เขาบ่เขาละอ้วบ่ไหลกลัวก็แล้วกันละ ไล่มั่งหนีไล่มั่งหนีอย่าผูกมาก
จ้าจ้าจ้าเฮียไปพักผ่อนถาวาด
เด้อค่ะเด้อ
ไอ้บุญจันทร์
ว่า
ข่อยบอกเจ้าแล้วแม่นบอกว่าอย่าพาลูกมาหาข่อยอยู่นี่ คันเฮียหลีเพิ่นฮู้เพิ่นสิยิงเจ้าถิ่มเจ้าฮู้บ่
เอาวาสนาแต่ลูกมันคิดฮอดวาสนานั่นเด้
ข่อยก็คือหัวลูกคือกันไอ้บุญจันทร์ แม่จำลูกได้ แต่สิ่งที่แม่เฮ็ดไป คันแม่บ่เฮ็ดแบบนั้นเขาสิยิงถิ่มเจ้าฮู้บ่
มันหน่อยเนาะมันหน่อยเนาะ
ล่ำวาสนาโศกโศก
วาสนาน้ำตาลวงขี้นี่อยู่บ่บังหัน
<laughs> กินได้กันล่ำ
ที่ใดก็ล่ำโลดบ่มีแค้นดอก
ตีว่ามันขี้หัน
อุ๊ย
อ้ายบุญจันทร์ มาทวง
บ่แม่นเต็มละติอันนั้นก่อน
ใจตัดพ่อ พ่อหอม เจ้าภาพมาที่เฮีย
ว่าแม่น
แม่นผู้ใดมันมีคนอยู่อยู่ในกล่องจักคนบ่ตอนนี้
โตหักยังบ่พร้อมสิยอมกาว่าผัว แนวได้หลงเกือกลัวมั่วหมู่กำมาลง บ่สมเขาคนดีบ่คู่ศักดิ์ศรีน้อง
ข้อยว่าเรามาไลฟ์สดดีกว่าบ่
แต่
เนาะ
เออ
ครับพี่น้องอ่า
ปิด
กะขอจบคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามัน
กลัวติดลิขสิทธิ์เนาะ
เอากดติดลิขสิทธิ์แล้วเราก็จะเลิกงานแล้วด้วยพูดถึงว่าเราจะเลิกงานนะครับผม
ใช่ค่ะ พี่น้องคะจังใดก็เฮาก็จะมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับจังพอกันในคลิปใหม่นะครับผมทางช่องพาเพลิน Official กับพวกเรานะครับผมทั้ง
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กด Subscribe ด้วยนะครับ
เอาสิต้มไก่ติ
บอแม่น
เอาซับมาหยัง
Subscribe บอแม่นซับตะไคร้
โอ๊ย โอ้จักแล้วกูหิวเขาหรือใดบุ
<laughs> นะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้พวกเรานะครับผมทีมอ่าสามคนด้วยนะครับผม
อะไรนี่
ฮะ อันไหน
ดีอะไรมา
โอ้
เราจะไลฟ์สดไง
โอ้ จะไลฟ์สดสำหรับมื้อนี้กะอ่าอำลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมสำหรับอ่าเราจะเจอกันในคลิปคลิปต่อไปก็แล้วกันนะพี่บาสเนาะ
จ้า
ครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบาย